สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดบริษัทขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มีการขายสินค้าออนไลน์ แต่ว่ายังมีการโอนเงินค่าขายเข้าบัญชีส่วนตัวอยู่นะคะ เราจะแก้ไขประเด็นนี้อย่างไรนะคะ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ โทรเข้ามาปรึกษาพี่เก่งนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเขาได้เปิดบริษัทมาเมื่อตั้งแต่ปี หกสอง นะคะ แต่ว่าปี หกสอง เนี่ยไม่มีรายการซื้อรายการขายอะไรเลยนะคะ ก็ปิดเป็นงบเปล่าไปเมื่อปีที่แล้ว ต่อมานะคะ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสามเนี่ยค่ะ ก็ได้เริ่มมีการขายสินค้าออนไลน์นะคะ เข้าไปที่ Lazada ทีนี้ลูกค้าท่านนี้ค่ะ ก็ได้จดเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วในเดือนกุมภาพันธ์เช่นเดียวกัน แต่ประเด็นก็คือว่ายังไม่ได้เปิดบัญชีธนาคารในรูปของบริษัทนะคะ ก็เลยให้ Lazada เนี่ยค่ะ โอนเงินเรื่องของค่าขายที่มีการหักพวกค่าบริการหักค่าขนส่งแล้วนะคะ ยอดเงินสุทธิเนี่ยให้โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวก่อน ทีนี้ในฝั่งของ Lazada เอกสารที่เปิดจาก Lazada มานะคะ มันก็จะมีพวกใบเสร็จรับเงินค่าบริการใบเสร็จรับเงินค่าขนส่งต่างๆที่ Lazada มีการหักเอาไว้นะคะ ก็เปิดออกมาในนามของบริษัทด้วย ทีนี้ในนามของตัวธุรกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็มีความที่ไม่สอดคล้องกัน เนื่องจากว่าตัวรายได้เนี่ยค่ะ มีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว แต่ว่าค่าใช้จ่ายเปิดเป็นในรูปของบริษัทนะคะ ลูกค้าก็เลยถามว่าอย่างเนี้ยเขามีการจดเข้า แวต แล้วจะต้องดำเนินการยังไงบ้างนะคะ เพื่อให้มีการทำให้ถูกต้อง พี่เก่งได้มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปค่ะว่าในเรื่องของรายได้ที่เรามีการขายสินค้าเนี่ยนะคะ ได้มีการบวกราคาสินค้าเพิ่มขึ้นสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะ สำหรับที่จะนำส่งภาษีขายนะคะ เนื่องจากลูกค้าได้มีการเข้า แวต แล้ว ก็ได้มีการสอบถามเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าเอกสารด้านการซื้อสินค้าเข้าเนี่ยค่ะ ที่เอามาขายนะคะ ได้มีเอกสารด้านภาษีซื้อขาเข้าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ลูกค้าก็ตอบว่าไม่มีบิลเรื่องของเอกสารด้านใบกำกับภาษีซื้อเลย ประเด็นนี้นะคะ ก็ในเรื่องของเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็คงจะแก้ไขกันไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่ายังไม่มีการวางแผนในเรื่องของทั้งด้านรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ รวมถึงยังไม่ได้เปิดบัญชีธนาคารด้วยนะคะ เคสนี้พี่เก่งก็เลยแนะนำลูกค้าไปอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำว่าที่ผ่านมาก็คงจะต้องนำส่งภาษีขายให้ถูกต้องนะคะ ในรูปของบริษัทเพื่อจะได้ถูกต้องในเรื่องของระบบภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย แล้วก็หลังจากนี้ค่ะ ให้เริ่มไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะ ในรูปของบริษัท แล้วก็ให้ถ้ามีความเป็นไปได้ก็ให้อัพราคาสินค้าเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ สำหรับตัวมูลค่าเพิ่มจะต้องนำส่งสรรพากรนะคะ ในส่วนตัวของค่าใช้จ่ายด้านการซื้อสินค้าเข้ามาขายนะคะ ก็ควรจะมีการวางแผนเรื่องการซื้อสินค้าจากร้านค้าที่มี แวต ซื้อที่ถูกต้องนะคะ จะได้มีการเอาภาษีซื้อนะคะไปหักกับภาษีขายได้ จะได้มีตัวเลขในการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มไม่สูงมากเกินไปนะคะ ในเคสนี้ค่ะ ก็พี่เก่งอยากแชร์กับน้องๆทุกคนนะคะ ว่ากรณีที่เราขายสินค้าออนไลน์เนี่ยค่ะ เราจะต้องวางแผนในเรื่องของตั้งแต่หนึ่งนะคะ ต้องเปิดบัญชีบริษัทให้ถูกต้องนะคะ สอง การขายสินค้าก็ควรจะวางแผนเรื่องการตั้งราคาขายให้ดีนะคะไม่งั้นเราจะต้องรับภาระเรื่องภาษีขายค่อนข้างจะสูง แล้วก็ต้องมีการวางแผนเรื่องของเอกสารด้านการซื้อของเข้าด้วยนะคะ จะได้ทำให้เรื่องของการหักกบลบกันของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยค่ะ มีความสมเหตุสมผลมากขึ้นค่ะ ก็ในคลิปนี้พี่เก่งก็เล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ